ตอนนี้อยู่ที่ถนนนางงามนะครับ ตรงนี้เป็นต้นฉบับของเมืองสงขลานะครับ อ่า เดี๋ยวดูความคลาสสิกก่อน คลาสสิกมาก สวยอะ ใส่โอ่งแบบนี้ บรรยากาศของไม่เหมือนเมืองไทยเลยนะ สงขลาในอดีต ตอนนี้เราเข้ามาในร้าน
อเมซอน
อเมซอน
อเมซอนสงขลา
สงขลาดูซะก่อน
ย่านเมืองเก่า
ย่านเมืองเก่า ชอบไอเนี้ย ไออิฐแดงอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนางงาม อำเภอเมืองค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เรียกว่าถนนนางงามเพราะว่า ก็เลยเรียกว่าถนนนางงาม ก็จะมีบ้านเรือนเก่าๆสไตล์เมืองสงขลาแต่โบราณเลย มีของกินขนมหวาน มีขนมโบราณ และหลายอย่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอเมซอน บรรยากาศการตกแต่งเนี่ยเข้ากับเมืองสงขลามาก เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ นี่ เป็นไม้เป็นอิฐแดง โอ้โห บรรยากาศแจ่มอะ เห็นไหม ข้างบนก็มีนะ ข้างบนขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เข้ากับเมืองนะ เข้ากับเมือง บรรยากาศดีมากอะ คือไม่รู้จะบอกว่าไงอะ <laughs> มา เดี๋ยวตามมา ข้างบนมันขึ้นไปได้ มันเป็นบันไดวนขึ้นไปอะ ตามมา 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 คาเฟ่ กาแฟอเมซอน ถนนนางงาม <laughs> ขึ้นมาเนาะ โอ้ยข้างบนลมเย็นอะ มาดูมาดู คือ สวย เสร็จแล้วเมื่อเช้าก็ไปเกาะหนูเกาะแมว ประมาณนึงอะ ไม่มีคนเลย เหมือนเกาะส่วนตัว แล้วตอนบ่ายเนี่ยเรามาที่ถนนนางงาม เดี๋ยวจะเดินดูบริเวณเนี้ย คือมันอาร์ตมากอะ <laughs> ช่างภาพตามมาลงตูนได้ ร้านอเมซอนก็จะอยู่ตรงถนนนางงามเนาะ แล้วก็ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วอ่ะ เป็นสิบสิบปีแล้ว มันก็จะเป็น ถนน เอ่อ ที่มี สถาปัตยกรรมแบบเดิม แบบสงขลาแบบเมืองเก่าอารมณ์ประมาณนี้เนาะ เก่าๆ คลาสสิกคลาสสิกนะครับ แล้วก็ร้านทั้งหลายก็จะตกแต่งที่ลักษณะที่ใกล้เคียงกัน สอดคล้องกับ รูปแบบ สถาปัตยกรรม หรือว่าวัฒนธรรมของสงขลาในยุคเก่าครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเดินพาไปดู สังเกตว่าตรงฝาผนัง ผนังร้านต่างๆอ่ะ ก็จะมี พวก อะไรนะ เป็นภาพวาด โน่นนี่ อ่ะ ตรงนี้มีคนถ่ายรูปอยู่แสดงว่าน่าจะมีอะไร เดี๋ยวตามไปดูไป ที่นี่ที่ไหนอ่ะ นี่ศาลศาลเจ้าใช่ไหม สวยว่ะ เดินส่งไปเรื่อยๆอ่ะ เจอตรงไหนสวยก็ถ่ายรูปนะที่อันนี้น่าจะเป็นบ้านคนใช่ไหม สวยงาม ใครที่เป็นสายอาร์ตสายถ่ายรูปนะสายชิลนะมาเลย ไปดูต่อ สวยอ่ะ ถนนนางงาม อันนี้นครนอก อาร์ตมากอ่ะ ร้อนก็ยอมอ่ะ อาร์ตมากครับอาร์ตมากจักรยาน ห้ามจับ นางงามนะครับถนนนครนอกนครในก็จะ อาร์ตมาก นักท่องเที่ยวเยอะด้วยนานมากแล้วอ่ะ ทุกอย่างอาร์ตไปหมดเลย แต่ว่าข้างหน้าเป็น ถนนยะหลิ่ง ถนนยะหลิ่ง คือเคยอยู่ที่นี่มาประมาณหกปีเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่เลย ไอ้ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตึกเก่าๆมันมันมีคุณค่าอะไรประมาณไหนนะแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างที่เป็น เป็นเรื่องราวของอดีตมันสามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างที่เนี่ย ถนนนครนอกนครในถนนนางงามซึ่ง บอกว่าชอบมากอะสายอาร์ตนี่ต้องมาให้ได้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โอเค ก็ถ้าพูดถึงจังหวัดสงขลานะครับก็ทุกคนก็จะนึกถึงอำเภอหาดใหญ่เพราะว่าเป็นแหล่งธุรกิจเนาะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตอนนี้กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวเขาจะแห่กันมาที่สงขลาเพราะว่า มันมีภาพวัฒนธรรมเดิมที่เคยมีอยู่ในอดีตอะ แล้วก็เอามาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากสังเกตดูนะครับตึกรามบ้านช่องทั้งหลายเนี่ยก็ยังเป็นเอกลักษณ์แบบเดิมอยู่แล้วก็มีการเติมเป็นเหมือนจุดเช็คอินอะเป็นจุดท่องเที่ยว ทำให้ที่ ที่เนี่ยมันดูแบบน่าสนใจมากอะแล้วใครที่ชอบสายอาร์ตสายชิลนะสายชิคสายถ่ายภาพนะต้องมาที่นี่เลยเดี๋ยวไปดูข้างหน้ามีโรงสีอะไรสักอย่างเนาะ อันนี้คือหน้ากากนายพรานมโนราเนาะ ก็ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของ ภาคใต้นะครับ <laughs> โอเค อันนี้คือหน้ากากนายพราน เป็นแบบ มโนราชาวใต้นะครับเอามาเป็นจุดขายนะนี่ดีมาก เป็นร้านอะไรสักอย่างนะ สวย อลังการ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่หอศิลป์สงขลานะครับเอาตรงๆไม่เคยเข้าไปหรอกข้างในคืออะไรแต่ว่า ข้างหลังนั่นย่านเมืองเก่าสงขลาเป็นร้านกาแฟใช่ไหม อืมโอเค โหนี่วันหนึ่งคงเดินไม่หมดอ่ะ เป็นเขาว่ากันว่านะ เป็นโรงสีข้าวใช่ไหมเอออันเนี้ย เขาน่าจะบูรณะใหม่แต่ก่อนมันมันทรุดโทรมกว่านี้เนาะ ถัดไปก็จะเป็นทะเลแล้วเนาะทะเลสาบสงขลา อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูไป ไปลงสีสีแดง โรงสีสีแดงตัดกับฟ้าสีฟ้า ช่างอาร์ตจริงๆใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วก็เจอสีแดงนี้ก็เลยแวะซะหน่อย มันอาร์ตมากอะโรงสีข้าวในอดีต เดี๋ยวไปดูมันเนี่ย อันนี้คือชื่อของ ตัว H นะครับหาโปหินก็คือชื่อโรงสีนี้ เออเนาะแปลว่าอะไรอะหาโปหินเนี่ย สวย สวยมาก อาร์ตมาก เออ สีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกตุ๊กตุ๊ก เมืองสงขลาแบบแบบเดิมอ่ะ ดั้งเดิมอ่ะ ถ้าไม่ร้อนนะสบาย ตอนนี้ไม่ไหว ก็สรุปว่าทริปสงขลาหนึ่งวันในวันนี้นะครับเอาตั้งแต่เมื่อวานหาดใหญ่นิดนึง ก็แวะไปกินโน่นกินนี่ แล้วก็ เมื่อเช้าไปเกาะหนูเกาะแมว ได้ลงเล่นน้ำ ได้พายเรือคายัก ครบ ถือว่าได้ลงทะเลอย่างที่ตั้งใจ แล้วก็ วันนี้ตอนบ่ายก็มาถนนนครนอกนครใน ถนนนางงาม ก็จะมีสถาปัตยกรรม จะมีการตกแต่งแบบเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย ตลอดทั้งเวิร์กนี้เลย ถนนทุกเส้นสามารถเดินทะลุด้วยกันได้ คนที่เป็นสายอาร์ต สายถ่ายรูป สายชิล สายชิคถ่ายรูปทั้งหลายเนี่ย แนะนำให้มาที่นี่เลย ที่นี่เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา มาได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ มีทะเล มีเกาะ มีถนนสายชิคชิคอาร์ตอาร์ตแบบนี้ให้ เยอะแยะเลยนะครับ น่าจะเป็นไอเดียกับคนที่ชอบถ่ายรูป สำหรับวันนี้ก็คงต้องปิดคลิปละ ไม่ไหวแล้ว ร้อนมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Group O F R L สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวจะจะกลับแล้ว แวะลาคุณลุงก่อนแป๊บนึงมา กลับแล้วนะครับแปะ กลับแล้วครับ กลับแล้วครับแปะ กลับแล้วครับแปะกลับแล้วนะครับกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับ กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ โอเค นางงามนางงามนางงาม เลยชื่อว่าถนนนางงาม ตาตา โฟกัสยัง เอายัง โอเคยัง เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกขึ้นแล้ว โอ้ย ยังเดินตามมาเลย โอ้โห